มะเร็งตับเป็นมะเร็งที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตมากที่สุดมากเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองคือมะเร็งปอด อันดับสามคือมะเร็งลำไส้ และอันดับสี่คือมะเร็งเต้านมนะครับ และจากการรวบรวมสถิติพบว่ามะเร็งตับมีคนเสียชีวิตมากถึง สองหมื่น คนต่อปีนะครับ โดยพบผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากมะเร็งตับอายุเฉลี่ยตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ ปีพบมากที่สุดครับ อาการเสี่ยงของมะเร็งตับที่ต้องมาพบหมอนะครับ มะเร็งตับนี่เป็นมะเร็งที่ในระยะเริ่มแรกส่วนใหญ่แล้วไม่มีอาการอะไรเลยครับ แต่ถ้าหากมีอาการดังต่อไปนี้จะต้องมาพบแพทย์นะครับ เริ่มต้นคนไข้มะเร็งส่วนใหญ่มักจะมีอาการทั่วไปของมะเร็งก็คือ น้ำหนักลด เบื่ออาหาร แต่ที่เพิ่มของมะเร็งตับก็คือจะมีการจุกแน่นท้องบริเวณลิ้นปี่นะครับ แล้วก็ย้ายไปบริเวณใต้ชายโครงขวา บริเวณแถวนี้ครับคือลิ้นปี่และชายโครงขวา ซึ่งเป็นตำแหน่งของอวัยวะตับอยู่ในนั้น ในบางคนอาจจะมีอาการปวดร้าวหรือภาษาทางการแพทย์เรียกว่า refer pain จากตับขึ้นมาบริเวณหัวไหล่ และที่สำคัญคือมันไม่ได้ปวดจากการอักเสบของข้อไหล่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสัมพันธ์ของการขยับของข้อไหล่ถึงปวดนะครับ มันปวดสาเหตุจากตับแล้วร้าวขึ้นมาที่ไหล่ และในคนไข้ซึ่งเป็นมะเร็งตับระยะหลังๆแล้ว จะเริ่มมีการอุดตันของท่อน้ำดี ก็จะทำให้เกิดอาการตาเหลืองตัวเหลืองตามมาได้ครับ มะเร็งตับเป็นมะเร็งที่พบเป็นอันดับหนึ่งในเพศชายนะครับ อันดับสามในเพศหญิง คนไข้ส่วนใหญ่เวลามาหาหมอมักจะมีอาการผิดปกติแล้ว และระยะของโรคมักจะลุกลามไปแล้ว และเมื่อวินิจฉัยได้เป็นมะเร็งตับแล้ว ก็มักจะเสียชีวิตภายใน สามถึงหก เดือนนะครับ ดังนั้นถ้าเรามีอาการ หก อาการร้ายของมะเร็งตับดังต่อไปนี้ ต้องระวังและระลึกถึงต้องรีบมาพบหมอเพื่อตรวจว่าเป็นมะเร็งตับหรือไม่นะครับ เริ่มต้นจากอาการทั่วไปของมะเร็งก็คือจะมีอาการน้ำหนักลด เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย ที่สำคัญของมะเร็งตับที่ไม่เหมือนโรคอื่นก็คือ เริ่มมีอาการปวดเจ็บบริเวณชายโครงด้านขวา หรือบริเวณลิ้นปี่ นอกจากนี้ยังมีอาการของท้องโต เนื่องจากน้ำในช่องท้องเยอะผิดปกติ รวมถึงอาการแน่นท้อง จุกแน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อเป็นประจำ ที่ไม่ใช่โรคกระเพาะหรือโรคลำไส้นะครับ และถ้าเกิดมีการอุดตันของท่อน้ำดีแล้ว ก็จะมีอาการตาเหลืองตัวเหลืองได้ครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็น หก อาการเสี่ยงของมะเร็งตับ